สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูวิชิตาด่านปรีดา รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องเทอร์มอมิเตอร์วัดอุณหภูมิร่างกาย
สวัสดีค่ะ พบกับบอมเบย์ในรายการ Super Nanny สำหรับที่วัดอุณหภูมิที่บอมเบย์เลือกมาให้ดูในวันนี้นะคะ ก็มี 4 แบบด้วยกันนะคะ มาดูกันที่แบบแรกเลยนะคะนี่ค่ะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นที่วัดแบบดิจิตอลนะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะสามารถวัดได้ทั้งทางใต้รักแร้นะคะ หรือไม่ก็อมไว้ที่ใต้ลิ้นนะคะ ซึ่งก่อนใช้งานเนี่ยให้คุณแม่เปิดเซตเครื่องตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีปุ่มกดตรงนี้เนาะจากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ LO แบบนี้นะคะ ก็พร้อมใช้งานค่ะ จากนั้นนะคะก็เนี่ยเอาปลายเทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้นะ สอดไว้ที่กึ่งกลางใต้รักแร้มันก็จะมีเสียงสัญญาณขึ้นมา ก็สามารถเอามาอ่านค่าไข้ของลูกได้เลยค่ะ ที่2นะคะนี่ก็จะเป็นแบบแผ่นแปะวัดไข้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็ใช้วัดไข้ลูกทางผิวหนังนะคะ เอาไว้แปะที่บริเวณหน้าผากของลูกน้อยนั่นเองนะคะ ข้างในนะนี่มันจะเป็นแบบฟิล์มดำนะคะ ซึ่งก่อนที่คุณแม่จะใช้วัดไข้เนี่ยก็ให้เช็ดทำความสะอาดที่บริเวณหน้าผากของลูกน้อยก่อนนะคะ อย่าให้มีเหงื่อนะ จากนั้นนะคะก็เอาไปแปะไว้ที่หน้าผากของลูกน้อยนะคะ แล้วก็รอฟิล์มเนี่ยสีดำเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ให้อ่านค่าตัวเลขว่าลูกของเรามีไข้หรือเปล่า เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิที่เรียกว่าแบบอินฟราเรดนะคะ ซึ่งอินฟราเรดนี้นะคะ ก็ใช้วัดทางหูของลูกน้อยนะคะ ก็จะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ ซึ่งก่อนการใช้งานเนี่ยให้คุณแม่เปิดเครื่องก่อนเนาะ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ LO เหมือนกันนะคะ แล้วก็เนี่ยมีรูปแบบหูด้วยนะคะ อย่างนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้คุณแม่เนี่ยเอาเครื่องเนี้ยสอดเข้าไปในรูหูของลูกน้อยนะคะ ก็คือให้ดึงใบหูของลูกน้อยออกมาเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดที่ปุ่มตรงนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาทีนะคะ ก็สามารถอ่านค่าได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นแบบประหลอดแก้วนะคะ ซึ่งประหลอดแก้วอันนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับใช้วัดทางใต้รักแร้หรือไม่ก็อมไว้ที่ใต้ลิ้นนะคะ แล้วก็รูก้นของลูกน้อยด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นทางก้นของลูกน้อยเนี่ยแนะนำว่าเป็นให้ทางคุณพยาบาลหรือคุณหมอใช้จะดีกว่านะคะ ซึ่งถ้าคุณแม่ใช้เองเนี่ยก็สามารถเอาไว้ที่ใต้รักแร้ได้เนาะ ก่อนใช้เนี่ยต้องสะบัดก่อนนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอสะบัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาเสียบไว้ที่ใต้รักแร้เนาะ ข้อเสียของมันนะคะ คือคุณแม่ต้องจับเวลาเองค่ะ อาจจะไม่สะดวกเท่าแบบดิจิตอลหรืออินฟราเรดเนาะ ซึ่งในการจับเวลาเนี่ยก็ประมาณ 1 นาทีนะคะ จากนั้นก็เอามาอ่านวัดค่าค่ะ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ แบบประหลอดแก้วเนี่ย ถ้าแก้วแตกเนี่ยก็คือไม่สามารถเอามาใช้ได้แล้วเนาะ เพราะว่าสารประหลอดเนี่ยที่มันรั่วไหลออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อลูกน้อยได้นะคะ ซึ่งอุณหภูมิร่างกายปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นของทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ 36.0 ถึง 37.5 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ถ้าอุณหภูมินะคะที่วัดได้อยู่ที่ 37.6 องศาจนถึง 38.4 องศาเซลเซียสเนี่ยก็ถือว่ามีไข้ต่ำๆนะคะ หรือถ้าวัดอุณหภูมิได้ที่ 38.5 จนถึง 39.4 องศาเซลเซียสเนี่ยก็ถือว่ามีไข้ปานกลางนะคะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าวัดอุณหภูมิได้ 39.5 ถึง 40.4 นะคะก็ถือว่ามีไข้สูงนั่นเองค่ะ